คนเข้าเมือง นะครับสรรพสามิตจันทร์นะครับ
ขออนุญาตครับค้างไว้ก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ1 2 3
ขยายเป็นหลายแถวก็ได้นะครับถ้าหน่วยงานเยอะถ้าเจ้าหน้าที่เยอะ เพราะว่าเราขึ้นทีละหนึ่งหน่วยงานนะ
ค้างไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ
ไปขวาเลยไปซ้ายเลย ไป
15 ค่ำปีขาน จุลศักราช 1096 เวลา 11 นาฬิกาครูตำรวจทหารตุลา
ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายมนสิทธิ์ไพศาลตลอดจนพ่อค้าและประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีและกษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราชจนดำรงวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2000 ศิลาประการสำเร็จราชการเมืองกำแพงเพชรคงไม่พ้นเงื้อมือของพม่าเป็นแน่แท้โดยมีทหารเอกคู่ใจติดตามมาด้วยสี่ท่านหลายจึงพร้อมกันกราบบังคมทูลอัญเชิญขึ้น ขอเดชะ